ประมาณนี้เพื่อน เราก็พามาดูเพราะว่ามาก็ถือว่ามาเป็นการมาตอบคำถามเนาะเพราะว่าหลายคนบอกมันดอกยังไงดอกเรื่อยๆไหมดอกตลอดไหมคือไม่ตลอดทุกคนแต่ก็จะครอบคลุมระยะ4-6 เดือนที่เราบอกเนาะเขาก็จะทยอยดอกเขาแบบนี้แหละแล้วก็จะมีตามก้านพวกนี้ตามมาอีกอะไรประมาณนั้น ก็จะไปสิ้นสุดจริงๆก็จะประมาณกุมภาไหมเนาะที่จะแบบน่าจะหมดจริงๆแล้วก็ ดอกบานที่เราทิ้งไว้ก็จะเริ่มเป็นเมล็ดเนาะที่เราจะเอาไปเพาะเป็นตอเป็นอะไรไปต่อไปประมาณนี้นะคน ก็คือสะเดาทะวายขาวผ่องนะ แต่ถ้าอากาศแบบมันอยู่ที่สภาพอากาศเนาะถ้าอากาศแล้งอะไรเงี้ยแล้งมากเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมเขาก็จะดอกทั้งปีเลยเนาะ ขนาดเราแบบปล่อยน้ำลดแบบต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในสวนนะพอไปโดนเขาแต่เขาก็ยังออกดอกได้แต่มันไม่ใช่ว่าดอกเต็มฟอร์มแบบนี้เนาะถ้าจะดอกเต็มฟอร์มจริงๆก็น่าจะนี่แหละ ประมาณ 4 เดือนเนาะยาวยืดยาวที่สุดก็ประมาณ 6-7 เดือนนะที่แบบจะปะปลายแต่ถามว่าดอกทั้งปีไหมไม่ทั้งปีนั้นเพื่อน